หม้องนอนกลางเว็น <laughs> เบิ่งปลาพี่น้องเบิ่งปลา ปลาในสระพู้นน่ะ เสียงไก่ขันเนาะ ปลาบ่อนเต็มเลย อันนี้เป็นบ่อปลาดุก ชีวิตบ้านนอกเฮาก็จะมีจั่งซี้ล่ะ อากาศก็ดี บรรยากาศก็ดี บรรยากาศก็ดีพี่น้อง อากาศก็ดี อันนี้ผ้าแดงเพิ่นเอามาไว้ห้อยไว้ เพิ่นย้านอีกามาลงกินปลาเพิ่น เบิ่งภู ต้นกล้วยก็จะแม่นงามคัก เบิ่งบรรยากาศยามเช้าเนาะ ตื่นมานี่เห็นต้นไม้ของเจ้าของเกิดนี่ มันจะได้งามนี่มันก็ภูมิใจ โอ้ เก็บหน่วยผักไทรก่อน นี่เก็บหน่วยผักไทรไปกินกับปลาร้า นี่หน่วยผักไทรไปกินกับปลาร้าพี่น้อง แซ่บ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งป่าบักเขือ พี่น้อง นี่ โอ้ โดนน้ำหมอกอย่างเย็นเลย น้ำหมอกน้ำค้าง จะไปไหนล่ะ เนาะ อืม บักมี่ อันนี้ต้นบักมี่ นะ อันนี้ต้นบักทุเรียนเพิ่น ของน้อง เขาปลูกไว้ อยู่ในป่าอยู่ค่า เห็ดอยู่ในป่าอยู่ค่าเด่น ต้นมะเขียบ ป่าอยู่ค่าแล้วก็เป็นป่าบัก ไม้แดงหน้า อันนี้ต้นบักมี่ ไม้แดงหน้าพี่นะ บรรยากาศดียามมื้อเช้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งป่าบักเขือ อันนี้ต้นบักฝรั่งกิมจู ต้นฝรั่งกิมจู ไม้สักกำลังหน่อยอยู่ เพิ่นก็ปลูกแซมใส่กันเบิด อยากได้ต้นอิหยังก็มาปลูกใส่พี่น้อง อันนี้ที่ขาวๆเนี่ย ใบไผ่ ล้นอยู่นี่ ป่าบักเขือ หาหูเขาก่อน เพราะว่าเขาออกเขามาทางพิษพี่น้อง โอ้ตรงนี้ตอบักม่วง ต้นบักม่วงบ่ออก นี่พี่น้องป่าบักเขือพุ่นนะ ป่าบักเขือป่าผักอยู่ข้างใต้นี่ อันนี้ทางเทิงนี่เป็นป่าบักเขือ นี่ก็เป็นป่าผักอยู่ข้างใต้นี่พร้อมที่จะได้เก็บกิน นี่ก็เป็นป่ายูคาอยู่ไกลๆกัน เพราะว่ามันอยู่ไกลบ้านเนาะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดให้ส้มกันเนาะพี่น้องชีวิตของคนบ้านนอกพี่น้อง ติดตามรับชมไปเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันทยานำแน่เด้อ เป็นกำลังใจเนาะที่จะได้เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง อันนี้ก็พาชมบรรยากาศยามเช้าของคนบ้านนอกเนาะ อยู่บ้านนอกก็จะได้ยินเสียงไก่ ขันหมาเห่า ยามมื้อเช้าก็หมาเห่าแต่เช้าๆพู้นเดึกดื่น คนตื่นหมาก็ตื่น อืม แต่ไก่ตื่นคนบ่ทันตื่นเด้พี่น้อง เออนี่ป่าผักนี่เห็นบ่ นี่ผักอันนี้ปลูกผักกินเองพี่น้อง นี่น้ำบ่ได้หดแต่มันแห้งเมื่อวานน้ำบ่ไหล ถ้าระบบน้ำดีมันก็ดีมันก็ชุ่มฉ่ำเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามในเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อ โอ้ยเบิ่งนี่ <laughs> บอกพร้าว มันบ่โดนน้ำ น้ำมันบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันบ่มี นี่ น้องเขยเพิ่นก็เฮ็ดหัวอย่างดีเลยเด้ กันหมากันไก่เข้า ถ้ามันเห็นเฟืองอยู่มันกับเขาเด้นี่ ไก่ก็มาหมาก็มาแล้วนี่ เป็นเซลๆล่ะ ผักโหมพี่น้องเอ้ยนี่ ว่าหันเงินผู้เฒ่าออกเพิ่นก็ได้เด้นี่ ไปเก็บผักโหมไปขายผู้เฒ่าเนาะ ชีวิตของคนบ้านนอกพี่น้อง ค่าห้องบ่ได้เช่า ค่าบ้านบ่ได้เช่า ค่าห้องบ่ได้เช่า ค่าข้าวบ่ได้ซื้อพี่น้อง เฮ็ดกินเอง ข้าวก็เฮ็ดกินเอง เสียแต่ค่าน้ำประปาเนาะ พี่น้องว่า นี่ก็เป็นจั่งซี้ละบ้าน แปลงผักเขา ชีวิตของคนบ้านนอกก็เป็นจั่งซี้ละพี่น้องเอ้ย เสียงไก่เริ่มซ่าแล้วพี่น้อง ว่าหันนี่เป็นเซลๆเลย เอาไว้เบิงถ่ายเบิงพี่น้อง นี่เดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้เอาปลาขึ้นมาก็สิมาย่างปลาอยู่นี่แล้วพี่น้อง มองเป็ดเปียนนี่เห็นบ่เตาไอ้ขี้เถ้าถ่านเพิ่นเพิ่นย่างปลากันเนี่ยย่างปลากินบรรยากาศเนาะอืมพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้ากันทยา ช่องชอบจับใจเด้อช่องชอบจับใจ Channal พี่น้อง เป็นกำลังใจในเด้อจ้าโอ้เฮ็ดหยังเลยเฮ็ดหยังล้างถ้วยบ่ <laughs> นั่นใกล้ใกล้ไปแล้วขอบคุณและสวัสดีจ้าพี่น้อง